ต่อจากภาคที่สอง ที่พวกเธอได้พูดกันไปพูดกันมา เธอพูดกับผีได้ไงก็ไม่รู้ แล้ว ก็ตกกลางคืน พ่อแม่คะหนูกลับมาแล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนชื่อแกไม่ใช่ใช่ไหม เพื่อเราลืมปิดหน้าต่างโอ้โห มันมัน ขนาดนี้กลัวผีกลัวผีกลัวผี นอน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  สบายมาก แล้วก็ตกกลางคืน ที่แกต้องตามไปกับของฉัน แล้วผีก็ ฟัก มีดออกมา เช้าวันรุ่งขึ้น เช้าแล้วเหรอเนี่ย ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน วันนี้ไม่ต้องอาบน้ำละ ขี้เกียจอาบน้ำยังไงล่ะ เอ๊ะ ชุดนี้แหละไม่ต้องเป็นหมวก ไปกัน เฮ้ยแม่ แม่ แม่ แม่คะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แม่ไม่ไหวเลยลูก แม่ มานะ แม่แม่ฉัน แม่จะเป็นอะไรหรือเปล่า ต้องไป แต่มันก็ไกลอยู่นะเนี่ย ว่ามาถึงแล้วขึ้นมาช่วยด้วยค่ะ เฮ้ยคนไข้บาดเจ็บเดี๋ยวไปส่งที่ตรงนั้นเลยครับ คุณแม่ก็นอนตรงนี้ก็ได้ แบบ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  แม่ยืนยืนได้เหรอ เราขยี้ตาก็ไม่ใช่ เมื่อกี้เราจะตาฝาด โอ้ยตาฝาดจริงๆด้วย คุณหมอคะช่วยดูแลค่ะด้วยนะคะได้เลยค่ะ